โซเดียมภัยร้ายที่ไม่ควรมองข้ามนะคะนะโซเดียมเนี่ยเป็นเกลือแร่อย่างหนึ่งนะคะที่ใช้ในการดำรงชีวิตเขาจะ มีประโยชน์ถ้าอยู่ในระดับที่ปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่ต่ำเกินไป สูงเกินไปจะเกิดอันตรายกับร่างกายนะคะ โซเดียมเนี่ยองค์การอนามัยโลกเขากำหนดว่าวันหนึ่งเนี่ยเราควรกินไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมหรือว่า 2 กรัมถ้าเทียบโซเดียม 2,000 มิลลิกรัมเนี่ยประมาณเกลือแกงนะคะเกลือแกงขาวๆนะ1ช้อนชานะคะนะหรือไม่ก็ซีอิ๊วน้ำปลาเนี่ยประมาณ 3-4 ช้อนชาอย่างนี้นะคะเป็นตัวอย่างนะคะถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องความดันสูงเนี่ยถ้าจำกัดโซเดียมได้ไม่เกิน 1,500 มิลลิกรัมหรือ 1.5 กรัมเนี่ยจะคุมความดันได้ดีแต่ กินอาหารที่จืดขนาดนี้มันจะกินไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะนะเราอาจจะกินได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กินได้น้อยเพราะฉะนั้นจำกัดสักวันละไม่เกิน 2,000 กำลังพอไหวนะคะไม่จืดเกินไปนะคะนะ ทีนี้ เรามาดูว่าโซเดียมมันอยู่ในไหนบ้างนะคะ เรียงลำดับตามนี้เลยในธรรมชาติอาหารธรรมชาติเขาก็มีโซเดียมประกอบอยู่แล้วนะคะนะแต่จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะโซเดียมจะมาเยอะมากขึ้นเมื่อเอาอาหารนั้นมาแปรรูปนะคะนะอย่างเช่นอาหารกึ่งสำเร็จรูปต่างๆนะคะนะจะมีโซเดียมเพิ่มขึ้นและที่พบว่ามีโซเดียมเยอะสุดก็คือเครื่องปรุงต่างๆนะคะมีโซเดียมถึง 80% นะคะเอามาดูที่ด้านนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างของสลากผลิตภัณฑ์อาหารชนิดหนึ่งก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะถ้าพี่ๆเคยพลิกซองหรือข้างหน้าซองเนี่ยจะเห็นไอ้แท่ง4แท่งนี้นะคะนะแท่งริมสุด คือโซเดียม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซองนี้มีโซเดียมนะซองหนึ่งนะ 1,220 เกินครึ่งหนึ่งของโควต้าที่เราควรจะกินทั้งวันอยู่แล้วนะคะแล้ววันหนึ่งเราไม่ได้กินแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างเดียวเนาะ ถ้าเรากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วกินอาหารอย่างอื่นไปด้วยอีกเรามีโอกาสได้รับโซเดียมเกินนะคะเอามาดูตัวอย่างต่อมาอันนี้เป็นสลากของซอสชนิดหนึ่งนะคะพอมาพลิกดูปุ๊บเขาจะเขียนว่า1ช้อนโต๊ะมีโซเดียม 1,413 นะคะ1ช้อนโต๊ะ 1,413 นะเกินครึ่งหนึ่งอีกแล้วบางทีเราไม่กินซอสแค่ช้อนเดียวเรากินมากกว่านั้นเรามีโอกาสได้รับโซเดียมเกินจากอาหารเหล่านี้นะคะ ทีนี้ <coughs> เรามาดูว่าโซเดียมมันแอบแฝงอยู่ในอาหารอะไรบ้าง มาดูที่ด้านนี้เลยนะคะ อันแรกเลยกลุ่มอาหารหมักดองต่างๆ อาหารกระป๋องนะคะนะที่มีรสชาติเค็มมากเค็มน้อยก็แล้วแต่นะคะ จะมีโซเดียมผสมอยู่ อันที่สองก็คือผงชูรส อันที่สามเครื่องปรุงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบผง แบบน้ำแบบก้อนนะคะ พวกนี้จะมีโซเดียมค่อนข้างเยอะนะคะ อันที่สี่อาหารกรุบกรอบขนมถุงที่เด็กชอบกินเนี่ยแหละนะคะบางอันบางอย่างจะมีรสชาติเค็มๆไปแล้วไปแล้วบางอันรสชาติไม่เค็มแต่ก็มีโซเดียม เยอะอยู่ ซึ่งเป็นลักษณะของโซเดียมแฝง ซึ่งหนูจะอธิบายต่อไปว่าโซเดียมแฝงคืออะไรนะคะ อันต่อมาคืออาหารกึ่งสำเร็จรูป เช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ซุปกระป๋องโจ๊กกระป๋องที่เป็นผงๆแล้วต้องมาใส่น้ำกินนะคะนะอันต่อไปขนมที่มีการเติมผงฟูเช่นเค้กคุกกี้ขนมเบเกอรี่ต่างๆนะคะผงฟูก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของโซเดียมนะคะซึ่งเป็นลักษณะของโซเดียมแฝงและสุดท้ายก็คือน้ำหรือเครื่องดื่มที่มีการเติมเกลือแร่เช่นน้ำเกลือแร่น้ำผักผลไม้กระป๋องนะคะมีการใส่โซเดียมเข้าไปนะคะฝั่งนี้จะเป็นลักษณะของอาหารจะเห็นว่าอาหารที่มีโซเดียมเยอะมันไม่ใช่อาหารธรรมชาติเลยเป็นอาหารที่แปรรูปแปรสภาพไปทั้งนั้นเลยนะคะนะอันนี้มีโซเดียมจริงแฝงอยู่โซเดียมแฝงมาดูด้านนี้ โซเดียมแฝงคืออะไรโซเดียมแฝงเนี้ยอาจจะไม่ใช่เกลือนะบางทีรสชาติไม่เค็มนะคะแต่องค์ประกอบทางเคมีเขามีโซเดียมอะไรบ้าง ตัวที่ใส่ในไส้กรอกทำให้ไส้กรอกไม่บูดเสียไส้กรอกสัมผัสนุ่มอร่อยข้างนอกกรุบๆข้างในนุ่มๆและทำให้กินไส้กรอกอร่อยกินไส้กรอกอร่อยไหมคะอร่อยเนาะมีหลายรสนั่นแหละค่ะโซเดียมทั้งนั้นเลยนะคะอันต่อมาตัวที่ทำให้ไอศครีมจับเป็นก้อนไอศครีมนี่มันทำมาจากนมเนาะแล้วก็ใส่สารตรงนี้ปุ๊บจากนมที่เป็นน้ำๆเหลวๆจับมาเป็นก้อนไอศครีมเนื้อนวลๆเนียนๆที่เรากินกันละมุนลิ้นนะคะโซเดียมนะคะสังเกตไหมรสชาติไม่ได้เค็มเลยนะแต่มันมีองค์ประกอบเป็นโซเดียมนะคะอันต่อมาผงฟู ขนมปังเบเกอรี่ต่างๆมีการใส่ผงฟูเข้าไปไม่งั้นขนมจะกระด้างจะไม่อร่อยนะคะผงฟูก็เป็นโซเดียมแฝงชนิดหนึ่งอันต่อมาสารกันเสียสารกันบูดนะคะจะเจอในอาหารแปรรูปอาหารอุตสาหกรรมถ้าเขาไม่ใส่พวกนี้จะขายได้ไม่นานนะคะนี่เป็นลักษณะของโซเดียมแฝงซึ่งบางอันรสชาติไม่ได้เค็มเลยนะคะแต่มันมีองค์ประกอบเป็นโซเดียมอยู่ถ้าเรากินพวกนี้เข้าไปเยอะเรามีโอกาสได้รับโซเดียมเกินนะคะ ต่อมา <coughs> เราจะทำยังไง เพื่อให้ร่างกายไม่รับโซเดียมเกินนะคะมาดูที่ด้านนี้เลย อันแรกถ้าเราจะต้องซื้ออาหาร สำเร็จรูปที่ขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะพลิกดูฉลากมานิดนึงนะคะว่า1ห่อ1ถุง1กระป๋อง1ซองมีโซเดียมเท่าไหร่ควรกินเท่าไหร่ควรแบ่งกินกี่ครั้งนะคะอันที่สองเราไปตามร้านอาหารไทยเนาะนอกจากปรุงมาจัดจ้านแล้วยังมีพวงเครื่องปรุงอยู่บนโต๊ะให้เราอีก เราไม่จำเป็นต้องใช้ทุกครั้งก็ได้นะคะนะแต่ถ้าจำเป็นจะปรุงจริงๆนะชิมดูก่อนว่าที่เขาปรุงมาให้เอามาเสิร์ฟเราเนี่ยรสชาติโอเคไหมพอรับไหวไหมถ้าไม่ไหวจริงๆปรุงให้น้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะแต่ถ้าจะปรุงจริงๆชิมก่อนนะคะอันต่อไปฝึกลูกฝึกหลานนะคะฝึกเขาง่ายๆคือแต่มันจะไม่รู้ง่ายหรือเปล่านะเด็กเขาจะติดขนมเนาะขนมเป็นถุงถุงเล็กถุงใหญ่แล้วกินไม่ได้กินแค่ถุงเดียวนะกินถุงนี้หมดแล้วก็ต่อถุงนู้นถุงนี้ไอ้ขนมถุงพวกนั้นนะคะมีโซเดียมแฝงค่อนข้างเยอะนะคะโซเดียมจริงก็มีที่ทำให้รสชาติขนมกบ เค็มๆโซเดียมแฝงก็คือสารที่ใส่ให้การบูดไม่ให้ขนมมันเสียไม่ให้ขนมมันหืนนะคะนะ ถ้ากินพวกนี้ไปเรื่อยๆกินเยอะๆมากๆเด็กจะติดจะชอบขนมเหล่านี้แล้วเขาจะติดเป็นนิสัยว่าเขาจะกินพวกอาหารเหล่านี้ที่โซเดียมสูงๆนะคะต่อมาจะกินน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มน้ำพริกต่างๆแต่พอให้รู้รสไม่ต้องแบบชุ่มโชกมากนะคะนะเพราะว่าโซเดียมมันเยอะ ทีนี้ถ้าใครทำอาหารนะคะเมื่อก่อนเนาะเราทำต้มยำเครื่องต้มยำเป็นฟ่อนเลย นะคะเป็นฟ่อนเดี๋ยวนี้ต้มยำเหลือก้อนแค่นี้เครื่องมันนะคะเป็นซุปก้อนต้มยำซึ่งโซเดียมเยอะมากนะคะถ้าเทียบกันแล้ว2อย่าง การใช้เครื่องปรุงที่เป็นแบบธรรมชาติสมุนไพรต่างๆอาหารจะกลมกล่อมกว่าเป็นซุปที่เป็นก้อนๆนะคะเพราะการใช้เครื่องปรุงเครื่องเทศต่างๆเหล่านี้ปรุงอาหารแล้วเราพอชิมแล้วรสชาติมันกลมกล่อมเราจะมาใส่เครื่องปรุงใส่แต่งรสอีกนิดนึงแค่นั้นเองแต่ถ้าใส่ไปสมมุติเป็นซุปก้อนรสต้มยำรสหมูสับอะไรก็แล้วแต่ซุปก้อนก้อนนั้นจะมีโซเดียมเยอะและอาหารจะรสชาติไม่ธรรมชาติด้วยนะคะอันต่อมา ถ้าจะกินผักกินผลไม้กินสดๆไปเลยไม่ต้องไปกินที่แบบเขาหมักดองนะคะเราจะมีได้รับโอกาสได้รับโซเดียมเกินได้นะคะทีนี้เรามาดูที่ฝั่งนี้กันเราจะหยุดพฤติกรรมการกินยังไงที่ไม่ให้ติดเค็มอันแรกเลยถ้าจะปรุง ชิมก่อนนะคะว่าที่เขามาเสิร์ฟให้เราพอไหวไหมนะคะถ้าไหวก็กินแบบนั้นถ้าไม่ไหวจริงปรุงให้น้อยที่สุดอันที่สองอย่าติดการกินอาหารแปรรูปพยายามกินอาหารธรรมชาติให้เยอะที่สุดอาหารแปรรูปให้น้อยที่สุดนะคะนะเราจะไม่ได้รับโซเดียมเกินไปนะคะร่างกายจะพอขับไปจิ้มน้ำจิ้มแบบไม่บรรยะบรรยังนิสัยเหล่านี้มันจะทำให้เราแบบได้รับโซเดียมเยอะบางคนเนาะน้ำจิ้มมันอร่อยไงจิ้มจนชุ่มลูกชิ้นทอดไส้กรอกทอดจิ้มน้ำจิ้มจนชุ่มเลยแล้วกินนะคะโซเดียมมันจะมากับน้ำจิ้มเยอะอันดับมาซดน้ำซุปหมดถ้วยหมดชามเช่นกัน อร่อยที่ไหนคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำอร่อยที่น้ำซุปอะเนาะนะถ้าไม่กินน้ำซุปมันก็มันขาดรสชาติ กินได้แต่อย่ากินเยอะนะคะเอาพอแตะๆให้รู้รสก็พอนะคะอันต่อไปน้ำยำน้ำส้มตำเหมือนกันนะคะนะอย่าเสพติดน้ำยำน้ำส้มตำพวกเนี้ยกว่าเขาจะปรุงมาให้แซ่บเสิร์ฟเราได้เขาใส่เครื่องมาเยอะมากนะคะ กินเป็นเนื้อเนื้อเอาแล้วน้ำแตะๆพอนิดนึงให้พอรู้รสนะคะถ้าใครทำอาหารนะไม่ว่าจะเป็นไตปลาปลาร้าพริกแกงกะปิเหล่านี้เป็นเครื่องปรุงของอาหารไทยทั้งนั้นเลยนะคะกินได้แต่อย่ากินบ่อยสลับสับเปลี่ยนกันนะคะเพราะว่าพวกนี้รสชาติมันจะเค็มแล้วจะมีโซเดียมเยอะ ทีนี้หนูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะอันนี้เป็นอาหาร ข้างบนเป็นลักษณะอาหารปรุงข้างล่างเป็นลักษณะของอาหารแปรรูปหมูนะ หมูเนื้อแดงขีดหนึ่งนะขีดหนึ่งยังไม่ทำอะไรเลยนะเขามีโซเดียมในตัวของเขาอยู่62ยังไม่ทำอะไรนะธรรมชาติเขาแต่เมื่อไหร่เราเอามาปรุงสุกไม่ว่าเราจะเป็นย่างเป็นปิ้งเป็นทอดอะไรก็แล้วแต่เราจะมีใส่เครื่องปรุงเนาะตามรสชาติพอให้หมูมันอร่อยพอปรุงสุกแล้วเราจะมากินกินจะให้อร่อยอีกมันก็ต้องจิ้มน้ำจิ้มอีกใช่ไหมคะถ้าเอาหมูดิบมาปรุงรสแล้วก็ปรุงให้สุกแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเราจะได้รับโซเดียมอย่างน้อย2เด้งก็คือเครื่องปรุงที่เราคลุกกับหมู แล้วก็น้ำจิ้มที่เราจิ้มแต่ถ้ามาดูข้างล่างถ้าเอาหมูนี้นะมาแปรสภาพเป็นไส้กรอก เราจะได้โซเดียมจากอะไรบ้างอันแรกเลยตัวที่ทำให้ไส้กรอกอร่อยข้างนอกกรุบๆข้างในนุ่มๆนั่นหนึ่งโซเดียมอันที่สองเครื่องปรุงเพราะไส้กรอกไม่ได้มีรสชาติเดียวมีหลายรสชาติมากเลยแล้วก็เครื่องปรุงก็หลากหลายมากเครื่องปรุงเหล่านั้นก็คือโซเดียมอันที่สองอันที่สามสารกันบูดถ้าไม่ใส่สารกันบูด ไส้กรอกเขาจะเสียง่ายเนี่ยแค่ไส้กรอกดิบเนี่ยเราได้รับโซเดียมอย่างน้อย3เด้งแล้วแล้วพอมาปิ้งมาทอดมาย่างอะไรเสร็จเรียบร้อยเสร็จจะกินให้อร่อยมันก็ต้องจิ้มน้ำจิ้มใช่ไหมคะพอจิ้มน้ำจิ้มเราก็ได้รับโซเดียมอีกเป็นเด้งที่สี่เนี่ย จะเห็นว่าขานี้ เราได้รับโซเดียมเหมือนกันแต่น้อยกว่าอาหารแปรรูปถ้าเราเลือกกินได้เราพยายามเลือกอาหารที่เป็นธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะอาหารแปรรูปให้น้อยที่สุดแต่ เราต้องไปใช้ชีวิตนอกบ้านเนาะไปกับลูกกับหลานเขากินไม่กินกับเขาก็ไม่ได้กินนิดๆหน่อยๆพอให้ลูกหลานชื่นใจสบายใจแต่ถ้าเราเลือกได้เราพยายามเลือกด้านบนจะดีกว่าสุขภาพกับเรานะคะ ต่อไป กล้วยหอม1ลูกนะ เขามีโซเดียมอยู่ประมาณ1มิลลิกรัมถ้ามาแปลงเป็นเค้กกล้วยหอมจะได้รับโซเดียมจากอะไรบ้างอันแรกเลยผงฟูถ้าไม่ใส่ผงฟูเค้กกล้วยหอมจะไม่นุ่มไม่อร่อยอันที่สองสารกันบูดถ้าไม่ใส่เค้กกล้วยหอมจะขายได้ไม่นานนะเนี่ยอย่างน้อยได้โซเดียมมา2เด้งแล้วนะคะ แล้วนอกจากนี้มันยังมี เขาเรียกอะไรนะเครื่องปรุงอย่างอื่นที่ทำให้เค้กกล้วยหอมอร่อยอย่างเช่นเนย แล้วเค้กกล้วยหอมเนี่ยบางทีเขาไม่ค่อยใส่เนยแท้กันหรอกเนยแท้มันแพงจะใส่เนยเทียมเนยเทียมจะเป็นไขมันกลุ่มชนิดว่าไขมันเลวคือไขมันทรานซึ่งเป็นไขมันที่อันตรายกับสุขภาพและบางเจ้าจะมีการเติมน้ำตาลไปด้วยเราก็จะได้รับสิ่งเติมเต็มพวกนี้สิ่งปรุงรสเข้าไปพวกนี้เข้าไปเยอะขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะกินเป็นกล้วยหอมสุกดีกว่านะคะธรรมดาไปถ้าจะกินฝั่งนี้กินได้แต่อย่ากินบ่อยพยายามเลือกให้เป็นธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะ ทีนี้จะแนะนำวิธีดูสลากอาหารนะคะนะ เราเลี่ยงไม่ได้เลยตอนนี้อาหารต้องไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นอาหารแปรรูปอาหารพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นก่อนซื้อเราดูสลากมานิดนึงอ่ะตัวนี้บะหมี่สำเร็จรูปนั้น1กระป๋องมีโซเดียม 1,800 โควต้าเราเท่าไหร่คะต่อวัน 2,000 1กระป๋องปาไป 1,800 แล้ววันหนึ่งเราไม่ได้กินแค่กระป๋องนี้กระป๋องเดียวเรากินอาหารอย่างอื่นด้วยนะคะนะ อันที่สอง น้ำปลา1ช้อนโต๊ะมีโซเดียม 1,500 นะคะนะ 1,590 นะคะโซเดียมค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วอาหารไทยอะไรไหมที่บนโต๊ะจะมีพริกน้ำปลา ปรุงโอ้อร่อยด้วยเนาะถ้าใส่พริกน้ำปลาพริกโรยๆหั่นโอ้อร่อยเลยยิ่งใส่ยิ่งอร่อยทีละช้อนทีละช้อนทีละช้อนหนึ่งสะสมนี่วันหนึ่งก็ได้เยอะนะคะถ้ากินหลายๆมื้อนะ ต่อไปซีอิ๊วขาวที่เขาว่าไม่เค็มเท่าน้ำปลาแต่โซเดียมก็ไม่เบานะคะโซเดียม 1,360 เลยนะคะต่อ1ช้อน อ่ะอาหารพร้อมกิน เราเจอเยอะมากเลยสังคมปัจจุบันนี้ เข้าซูเปอร์เข้าห้างร้านสะดวกซื้อไปหยิบมาให้เขาอุ่นนะคะกินได้แต่อย่าบ่อยก่อนกินดูตรงนี้นิดนึงไอ้แท่งสี่เหลี่ยมไอ้สี่แท่งเรียงกันแท่งสุดท้ายเนี่ยคือโซเดียมนะคะนะดูว่าอันไหนโซเดียมน้อยพยายามเอาที่โซเดียมน้อยที่สุดนะคะนะ อาหารพวกนี้ด้วยความที่มันเป็นพร้อมกิน สำเร็จรูปพร้อมกินเลยทุกกล่องทุกห่อที่ห่อนี้จะเท่ากันหมดเลย แล้วพอเราซื้อมากินบางทีโอ๊ยเขาทำมายังไม่จัดใจเรามีการเติมเพิ่มอีกใช่ไหมคะเติม อะไรนะเติมน้ำปลาเติมซีอิ๊วเติมน้ำส้มอะไรก็แล้วแต่เราก็จะได้รับโซเดียมเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะเหมือนเดิมกินได้แต่อย่ากินบ่อยพยายามกินให้มันหลากหลายนะคะ ทีนี้จะให้ดูตัวอย่างสลากอาหารอีกแบบหนึ่งนะคะนอกจากสลากเมื่อกี้ที่พยาบาลให้ดูแล้วอันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของสลากอาหารนะคะที่จะแสดงให้เห็นเลขวัตถุเจือปนในอาหารวัตถุเจือปนในอาหารคืออะไรเขาใส่เพื่อประโยชน์ในการผลิตอาหารทำให้อาหารคงสภาพขายได้นาน เก็บไว้ได้ข้ามปีเลยนะคะรักษาสภาพอาหารไม่ให้เหม็นหืนนะคะรสชาติอาหารขายได้นะคะนะ เขาใส่ตามเกณฑ์ที่อย.กำหนดนะไม่ได้ใส่นอกเกณฑ์เลยนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเรากินไอลักษณะแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆ ถึงแม้จะอยู่ในเกณฑ์เราก็ได้รับ ค่อนข้างเยอะสะสมสะสมไปเรื่อยๆนะคะถ้าเมื่อไหร่ยิ่งมีตัวเลข INS หลายๆตัวแบบนี้แสดงว่าเขาใส่สารพวกนี้เข้าไปเยอะ แล้วจะเจอในไหนจะเจอในอาหารที่เก็บไว้ได้นานๆหลายๆเดือน บางคนเป็นบางอย่างเป็นปีบางอย่างหลายปีลองไปพลิกดูจะเจอตัวเลขนี้ค่อนข้างเยอะตอนนี้ล่าสุดในท้องตลาด50กว่าตัวเลขนี้ นะคะเป็นสลากของอาหารชนิดหนึ่งนะคะซึ่งตัวอาหารจริงๆเนี่ยจะมีแค่3บรรทัดเนี่ย ส่วนนอกนั้นเป็นวัตถุเจือปนในอาหารเพื่อประโยชน์ทางอุตสาหกรรมนะคะนะถ้าจะกินกินได้แต่ว่าอย่ากินบ่อยนะคะเลือกที่ตัวน้อยๆที่สุดเดี๋ยวดูตัวอย่างตัวน้อยๆนะคะ อันนี้ขยะไอ้นี่เป็นขนมปังเนาะขนมปัง1แผ่นเขาจะมีโซเดียมอยู่220พอมาพลิกดูวัตถุเจือปนในอาหารมีอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะคะพอได้อยู่ขนมปังตอนเนี้ยพี่ๆเคยเห็นกันเนาะที่อยู่ใน ซูเปอร์มาร์เก็ตขนมปังแบบนี้อายุจะไม่นานใช่ไหม ประมาณสัก5วัน7วันเนี่ยค่ะพอเขาใส่พวกนี้น้อยอายุมันจะไม่นานแต่ถ้าแบบเจออายุแบบยาวๆครึ่งปีหลายๆเดือนถึงเป็นปีพวกนี้พลิกดูได้เลยตัวเลขนี้จะเยอะมากนะคะ โอเค พี่ๆมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ มีไหมเอ่ย จ๋าว่าไงคะ
ถามว่าไอ้เกลือบกที่จากบ่อเกลือทางอีสานหรือทางเหนืออะไรเกลือบกนะ
ค่ะ เกลือบก
กับเกลือทะเลเนี่ยมันคุณภาพต่างกันยังไง
เกลือบกกับเกลือทะเลคือถ้าเป็นเกลือธรรมชาตินะคะเกลือธรรมชาติมันจะมีเกลืออุตสาหกรรมกับเกลือธรรมชาตินะคะ อันดับแรกก่อนเลยเกลือทุกเกลือมีส่วนผสมของโซเดียม ซึ่งเป็นตัวที่ถ้าเยอะเกินจะอันตรายแต่ถ้าเกลือที่เป็นธรรมชาติเขาจะมีสารอื่นๆร่วมกับในเกลือด้วยไม่ใช่มีแค่โซเดียมอย่างเดียวจะมีสัดส่วนอื่นด้วยนะคะแต่เมื่อไหร่ถ้าเป็นเกลืออุตสาหกรรมที่เขาขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่เกลือบริสุทธิ์จะเขียนว่าขาวๆเนี่ยเกลือบริสุทธิ์เกลือผสมไอโอดีนไอ้นั่นเป็นเกลืออุตสาหกรรมจะมีโซเดียมค่อนข้างเยอะถ้าเป็นเกลือธรรมชาติโซเดียมสัดส่วนจะน้อยกว่าเกลืออุตสาหกรรมเพราะเขามีอย่างอื่นเกลือมันจะมีเกลือภูเขา เกลือบกนะเกลือภูเขากับเกลือทะเล ซึ่งแร่ธาตุจะไม่ได้แตกต่างกันมาก นะคะ ถ้าเป็นเกลือทะเลก็จะมีอาจจะมีไอโอดีนเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นเกลือบกอาจจะมีไอโอดีนค่อนข้างน้อยมันจะต่างกันตรงนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นเกลือธรรมชาติจะกินแล้วสัดส่วนที่ได้รับโซเดียมจะน้อยกว่าเกลืออุตสาหกรรมที่เรามาผลิตในโรงงานค่ะ ตรงคำถามไหมคะ คะว่าไงจ๊ะ
อย่างที่เขาโฆษณาเกลือภูเขาใช่ไหม อย่างเกลือฮิมาลัยเกลือชมพูเกลือดำเนี่ย
จ้า
เขาบอกว่ามีโซเดียมต่ำกว่าเกลือทะเลจริงไหม
โซเดียมสัดส่วนคือถ้าเทียบกันนะอาจจะไม่ต่างกันมากเพราะเกลือธรรมชาติคือเกลือภูเขา กับเกลือทะเลเขาจะมีเกลือแร่อื่นๆมาเป็นสัดส่วนผสมกัน ถ้าเทียบโซเดียมจะไม่ต่างกันมากแต่ ไม่ว่าจะเป็นเกลือธรรมชาติหรือเกลืออุตสาหกรรมถ้ากินเยอะมากเราก็จะได้รับโซเดียมมาก ที่น่ากลัวคือโซเดียม นะคะโซเดียมถ้ามันเยอะเกินจะสร้างปัญหาถ้ามันน้อยเกินก็จะสร้างปัญหาเหมือนกันเพราะฉะนั้นกินได้แต่อย่ากินเยอะเกินนะคะไม่ว่าจะเป็นเกลือภูเขาหรือเกลือทะเล นะคะเขาจะมีถ้าเป็นเกลือธรรมชาตินะเขาจะมีเกลือแร่อย่างอื่นผสมด้วย นะคะสัดส่วนโซเดียมมันอาจจะ น้อยกว่าเกลืออุตสาหกรรมนะคะมีเมื่อกี้มีท่านใดมีคำ เกลือธรรมชาติก็หาซื้อได้ค่ะอย่างเช่นถ้าเป็นเกลือภูเขานะก็อย่างที่เขา บ้านเราเกลือฮิมาลัยค่ะเกลือดำเกลือชมพูนะเกลือธรรมชาติหรือไม่ก็ดอกเกลือเคยได้กินดอกเกลือไหม ดอกเกลือง่ายสุดเลย ร้านที่ขายค่ะ ได้ดอกเกลือดอกเกลือนี่จะเป็นเกลือธรรมชาติเกลือทะเลชั้นบนๆหน่อยเกลือแร่จะเยอะเกลือแร่จะเยอะ แต่ว่าไม่เท่าเกลือฮิมาลัยไม่เท่าเกลือชมพู ใช่เกลือขายตามห้างนะเขาเรียกว่าเกลืออุตสาหกรรมนะคะเกลืออุตสาหกรรมจะมีสัดส่วนอยู่2อย่างโซเดียมไปละ 50% 40 50 อะไรนะคะ เกลืออุตสาหกรรมเกลือที่ขายในซูเปอร์เนี่ยก็ไปปรุงอาหารเหมือนกันแต่ว่าโซเดียมมันจะเยอะ ส่วนเกลือที่เป็นแบบเกลือธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นเกลือทะเลหรือเกลือบกเนี่ยก็ไปปรุงอาหารกันแต่ ราคาแพงกว่า ราคาแพงกว่านะคะแต่เหนืออื่นใดเนาะไม่ว่าเราจะกินเกลือธรรมชาติหรือกินเกลืออุตสาหกรรมอย่ากินเยอะเกินจำเป็นเพราะเราจะได้รับโซเดียมสูง ใช้ได้ค่ะใช้บ้างทีนี้มีข้อคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะเดี๋ยวไปเรียกว่าไงจ๊ะ
น้ำมันหอยหรือน้ำปลาที่เขาเขียนว่าลดโซเดียมอย่างนี้เนี่ย
อ๋อเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะไอ้เครื่องปรุงที่ลดโซเดียมเนาะเขาลดโซเดียมแต่เขาไปใส่อย่างอื่นแทน เขาไปใส่อย่างอื่นแทนนะคะเขาไปใส่เป็นโพแทสเซียมแทนนะคะมันช่วยลดโซเดียมแต่ว่ามันมีโพแทสเซียมเข้าไป ตรงเนี้ยถ้าใครที่กังวลเรื่องโซเดียมกินได้แต่มีข้อแม้ใครที่มีปัญหาโรคไต มีปัญหาโรคไตนะคะถ้ากิน ผลิตภัณฑ์ที่เป็นโพแทสเซียมแทนโพแทสเซียมจะคั่งไตจะทำงานหนักเพราะฉะนั้นคนที่จะกินน้ำปลา low sodium ได้ใส่โพแทสเซียมแทนต้องระวังด้วยว่าตัวเองเป็นโรคไตหรือเปล่า ต้องถามหมอเขาดูนะคะเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคือธรรมชาติปรุงน้อยๆ นะคะปรุงน้อยๆเราจะไม่ได้รับอะไรเข้าไปเยอะเกินนะคะโอเคมีจากว่าไงคะ
เกลือที่มันเห็นเกลือเนี่ยมันขาวมากๆนะ
จ้า
ก็มีการฟอกสีไหม
เกลืออุตสาหกรรมน่าจะมีค่ะ
แต่เกลือทะเลก็เห็นโอ้โหมันขาวยั่วเลยอ่ะ
มีค่ะเขามีขั้นตอนการผลิตของเขาอยู่อะค่ะ น่าจะมีอะค่ะ กินเกลือธรรมชาติอะเอางี้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นเกลือธรรมชาติหรือเกลืออุตสาหกรรมเนาะอย่ากินเยอะ นะคะนะกินได้พอดีพอดีนะเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวพยาบาลจะให้ดูอาหาร3อย่างนะแล้วดูว่า3อย่างนี้อะไรโซเดียมเยอะสุดคะเอามาทายกันอันแรกเลยซุปก้อนอันที่2ผงชูรสอันที่3น้ำจิ้มอันไหนโซเดียมเยอะสุดคะใน3อันนี้ น้ำจิ้มไก่นะบางคนชูรสมาดูเฉลยกัน ซุปก้อนอย่างที่บอกไง ซุปก้อนก้อนเล็กๆนะโซเดียม 2,600 บางทีเราไม่ได้ใส่แค่ก้อนเดียวแล้วบางทีเราใส่ซุปก้อนเรายังใส่น้ำปลาเข้าไปอีกใส่ชูรสเข้าไปอีกเรามีโอกาสได้รับโซเดียมเยอะขึ้นในอาหารเหล่านั้นนะคะมาดูอันที่สอง ไข่เค็มผักกาดกระป๋องปลาสลิดตากแห้งอะไรโซเดียมเยอะสุดคะใน3อย่างนี้ ผักกาดดองนะ เรามาดูเฉลยกัน ผักกาดดองเยอะสุดนะคะทำไมผักกาดดองโซเดียมเยอะสุดคะ รสชาติเป็นไงบ้าง ของดองเค็มหนึ่งรสชาติเค็มแล้วสองมันใส่กระป๋องดองใส่กระป๋องปุ๊บถ้าเมื่อไหร่ใส่กระป๋องเมื่อนั้นจะต้องมีการใส่สารกันบูดนะได้รับโซเดียมเยอะเข้าไปแล้วนะคะทำให้เราได้ถ้ากินผักกาดกระป๋องบ่อยๆก็มีโอกาสได้รับโซเดียมเยอะอันต่อไป สามน้ำจิ้มนี้นะคะจิ้มสุกี้พริกกะปิซอสมะเขือเทศอะไรโซเดียมเยอะสุดคะใน3อันนี้ เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> ความเห็นหลากหลายปึ๊บ สรุปเป็นพริกกะปิเนาะทำไมน้ำพริกกะปิโซเดียมเยอะสุดคะ ทราบไหมกะปิรสชาติเป็นไงคะเค็มกะปิรสชาติเค็มเนาะก็มีเกลือเยอะแล้วพอเรามาทำน้ำพริกเราใส่แค่กะปิไหม ชูรสก็ต้องมา <laughs> มันไม่ช่วยค่ะ มันทำให้รสชาติเราถูกใจแต่ว่าถ้าเรากินไปก็โซเดียมเต็มๆเลยค่ะกินได้แต่อย่ากินบ่อยนะคะเพราะว่าเรามาทำน้ำพริกกะปิเนี่ยไม่ได้ใส่แค่กะปิเนาะ เกลือ อะไรนะน้ำตาลก็มาชูรสก็มีนะคะ ใส่เข้าไปเพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมแล้วก็ได้รับโซเดียมเยอะต่อไปมาดู3เมนูกันนี้หิวข้าวกันหรือเปล่าใหญ่โฟใหญ่ซีอิ๊วสุกี้น้ำ3อันเนี้ย3จานเนี้ยอะไรโซเดียมเยอะสุดคะ ติ๊กตักติ๊กตัก ใหญ่โฟ โอเคเรามาดูเฉลยกันนะคะฟึบเฉลยคือสุกี้น้ำทำไมสุกี้น้ำโซเดียมเยอะคะ ใช่ ทุกจานนี้นะเขาปรุงมาเนี่ยเขาใส่โซเดียมมาระดับหนึ่งแล้วแต่ สุกี้น้ำมันมีอะไร น้ำจิ้มตัวน้ำจิ้มสุกี้นะคะโซเดียมเยอะแล้วจะอร่อยคือต้องใส่น้ำจิ้มเยอะๆเนาะมันถึงจะอร่อยนะคะเราก็จะได้รับโซเดียมเข้าไปเยอะนะคะ ทีนี้3เมนูนี้ส้มตำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโจ๊กกึ่งสำเร็จรูปโจ๊กที่เป็นกระป๋องที่ใส่น้ำชง3เมนูนี้อะไรโซเดียมเยอะสุดคะ โอเคมีความหลากหลายเรามาดูกัน ฟึบ ส้มตำ โจ๊กบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทำไมโจ๊กกระป๋องที่เป็นผงใส่น้ำโซเดียมเยอะ ฮะ ด้วยส่วนหนึ่ง โจ๊กกระป๋องเลยนะคะ ข้าวนึกถึงข้าวนะจากข้าวเป็นเม็ดๆนะคะมาแปรรูปแปรสภาพแทบไม่เหลือเนื้อข้าวให้เราเห็นเลยนะคะแล้วมาอัดใส่กระป๋องแล้วมันจะมีผงเล็กๆโรยๆเค็มๆปลาแรมปลาแรมนั่นแหละตัวโซเดียมและข้าว มาแปรรูปอัดใส่กระป๋องต้องมีอะไรนะสารกันบูดแน่ๆแปรรูปจนไม่เหลือสภาพเดิมแล้วนั่นแหละค่ะก็คือโซเดียมมันจะเยอะจากตรงนั้นทั้งโซเดียมจริงก็คือรสชาติปลาแรมปลาแรมเค็มๆโซเดียมแฝงก็คือสารต่างๆที่ใส่ทำให้รักษา ให้อาหารไม่บูดง่ายๆนะคะถ้าจะกินโจ๊กเรากินแบบที่ต้มใหม่ๆดีกว่าต้มแบบโจ๊กธรรมชาติที่เรากินเราสามารถเติมหมูเติมไข่เติมอะไรได้ตามที่เราชอบแต่โจ๊กกระป๋องนี่คือทุกกระป๋องเหมือนกันหมดเลยมีแค่ข้าวกับ ผักเป็นชิ้นๆหมูเป็นชิ้นๆนิดนึงแค่นั้นเองนะคะ โอเค ทีนี้นะเกมหมดแล้วทีนี้หนูจะสรุปให้นะคะ อาหารการกินที่ว่าไปทั้งหมดเนี่ยถ้าเราจะไม่ให้รับโซเดียมเกินนะคะเน้นก็คือพยายามกินอาหารธรรมชาติ เป็นอันดับแรกนะคะอาหารแปรรูปท้ายๆเลย แล้วถ้าวันไหนเรารู้สึกว่า วันนี้มื้อก่อนหน้านี้เรากินอาหารที่มีโซเดียมเยอะแล้วมื้อถัดๆไปพยายามเบาๆหน่อยให้กินอาหารที่มีโซเดียมน้อยไม่ใช่กินอาหารที่มีโซเดียมเยอะๆทั้ง3มื้อเลยไตเราจะทำงานไม่ไหวนะคะนะร่างกายเราจะทำงานหนัก แล้วคอนเซปต์ก็คือกินได้ อย่ากินบ่อยอย่ากินประจำกินพอให้แบบชุ่มชื่นหัวใจให้มีความสุขนิดๆน้อยๆพอเราเน้นธรรมชาตินะคะเราจะได้ดูแลสุขภาพกันนะคะโอเคต่อไปเดี๋ยว